เบเยอร์เดินหน้าเปลี่ยนใหญ่ทุ่ม 30 ล้านสร้างปรากฏการณ์ใหม่วงการสีทาบ้าน ตอกย้ำความเป็นผู้นำสีนวัตกรรม หลังคว้ารางวัลเกียรติยศ งานนวัตกรรมแห่งชาติชนะเลิศหนึ่งเดียวของประเทศไทย จาก 300 แบรนด์ของทุกอุตสาหกรรม
สีที่เรานำมา เปิดตัวก็คือเป็นสีที่เพิ่มนวัตกรรม Aerotech เข้าไปนะตัวนวัตกรรม Aerotech เนี่ยยังช่วยทำให้ เพิ่มความแข็งแรงให้กับผิวฟิล์ม ผิวฟิล์มแข็งแรงมีความทนทาน เมื่อสีมีความทนทานขึ้น การทาสีก็ลดน้อยลง ด้วยความทนนี้เองแหละครับที่เป็นที่มาของการที่ช่วยลดคาร์บอนให้กับโลกได้ เราจึงเรียกว่าสี Beyer Cool สีลดคาร์บอนนะครับ
ที่คุณฮงเรียนแล้วนะครับว่าการที่ทำให้ สินค้าหรือตัวสีตัวนี้เนี่ยทำให้เกิดความอุณหภูมิเย็นขึ้นเนี่ยแล้วก็ทำให้เราสามารถประหยัดพลังงานได้เนี่ย วันนี้ก็เลยเป็นอีกนวัตกรรมหนึ่งที่เรามา สร้าง เพื่อตอบสนองทางเลือกให้กับผู้บริโภคที่ต้องการ เข้ามา มองในแง่ของรักโลกแล้วก็ประหยัดพลังงาน